ต่อไปนะครับข้อที่29ครับข้อที่29เขาบอกว่าให้ n แทน1 2 3 4 5 6 x เป็นผลรวมทั้งหมด x เป็นผลรวมทั้งหมด ของตัวนี้สำหรับทุกค่าของ n โห แล้วถาม x ลบ1มีค่าเท่าไหร่ โห ก็ถ้าคิดเผินๆก็คือถึก แต่ลองดูแทน n เป็น1ครับเด็กๆก็จะเป็น1กำลัง2ลบ1ลบ1ได้0ก็0กำลัง2บวกอันนี้ตัวแรก ใช่ไหมตัว2 2กำลัง2ลบ1กำลัง2เฮ้ย1 0 2 1ชิวเลยน้องๆ3 2แล้วอะไรครับ4 3แล้วอะไรครับ5 4แล้วอะไรครับ6 5หมดยัง ถึงแค่6ก็6 5โอเคถูกครบ เราก็มาดูว่า ตัวไหน โอ้โหน้องๆเอ้ยสุดจะชิว1ลบ1 2ลบ2 3ลบ3 4ลบ4 5ลบ5เกลี้ยงเลยแทบไม่ได้คิดเลขอะไรเลย สุดท้ายเหลืออะไรเนี่ย x เหลืออะไรครับ เหลือ0ซึ่ง0ก็ไม่มีผลเนาะ กับ6ใช่ไหมใช่เหลือแค่เนี้ย ก็เป็น6กำลัง2ได้36ใช่ป่ะ6 6 3 6เพราะนั้นโจถาม x ลบ1ก็36ลบ1 35เห็นไหมครับเด็กๆว่า พี่ป๊อปจะบอกว่าหลายๆคนน่ะชอบตีความหรือว่าคิดหรือว่า imagine ว่าการสอบเข้าม.1 การนู่นนี่นั่นคือต้องยากต้องถึกต้องไม่ไหวแล้วต้องเกินไปต้องเกินเนื้อหาต้องอะไรเอาจริงๆก็นี่มันก็คือข้อสอบเก่าอะ แล้วก็ถ้าข้อสอบเก่ามันออกแบบนี้ มันก็คือแค่ว่าอยู่กล้าที่จะทำหรือเปล่าเพราะว่าจะบอกว่าอย่างเงี้ยหลายคนทำไม่ได้นะหลายคนทำไม่ได้จริงๆ คือคิดแล้วแบบโอ้โหเยอะไปหมดเลยอะทำไม่ได้ เห็นปะ แค่นี้นะครับอ่ะผ่าน